วันนี้มันจะมารีวิวล้อสีใหม่ทรง cruiser ของ Dynamic พร้อมเปลี่ยนแผ่นใหม่ในรอบ สอง ปี Hey yo, what's up guy? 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 My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะมันจะมารีวิวนะฮะล้อสีใหม่ทรง cruiser นะฮะจากแบรนด์ Dynamic นั่นเองนะฮะบอกได้เลยว่านะฮะเป็นสีใหม่ล่าสุดที่ทาง Dynamic ได้ออกมาเลยนะฮะบอกได้เลยว่าสีเนี้ยสวย cool เท่มากนะฮะนั่นก็คือสีทะแดนนี่นะทุกคนเดี๋ยวทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะทุกคน มันเป็นสี smoke ค่ะทุกคนอ่าเป็นสีนะฮะสี smoke นะคะหรือว่าสีควันบุหรี่นั่นเองนะคะซึ่งบอกได้เลยว่ามีความใสบอกเลยว่ามีความใสก่อนนะใสแล้วก็ทรงใหญ่นะคะแล้วก็นะคะแน่นอนฮะจากที่เคยเล่นตัว cruiser ไปแล้วตัวสีชมพูนะคะคือนุ่มมากบอกเลยว่าตัวนี้ก็คงจะนุ่มเช่นกันนะคะอ่านี่นะคะเดี๋ยวเป็นตัวสีใสนะคะเป็นตัวสี smoke นะคะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแกะให้ดูกันแบบใกล้ๆตอนนี้ยังอยู่ในพลาสติกไงทุกคนเลยทุกคนอาจจะยังมองไม่เห็นนะคะและก็นะคะและก็นะคะเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่มากๆของบีมภายในรอบสองปีเลยนะคะบีมไม่ได้เปลี่ยนแผ่นในการเล่นมาเนี่ยสองปีแล้วทุกคนก็คงจะคุ้นเคยกับแผ่นนี้นะคะอ่าคุ้นเคยกับแผ่นนี้มากๆบีมไปงานไหนก็เล่นแต่แผ่นเดิมไปงานไหนก็เล่นแต่แผ่นนี้นะคะอ่ะวันนี้นะฮะได้ฤกษ์งามยามดีนะฮะจะมาเปลี่ยนแผ่นนะฮะพร้อมกับนะฮะเปลี่ยน truck ในการเล่นด้วยวันนี้นะบีมจะย้าย truck แล้วนะฮะจะไปเล่น Black River ดูบ้างนะก็อยากจะลองกลับไปเล่นดูบ้างว่า feel Black River เนี่ยพอมาใส่กับแผ่น Dynamic แล้วจะเป็นยังไงนะคะสำหรับแผ่นที่บีมจะมาเปลี่ยนนะคะคือแผ่นตัวนี้ค่ะอ่าตัวนี้นะคะเป็นแผ่นนะคะของ Dynamic รุ่น Process นะคะสามสิบสี่มิลลิเมตรนั่นเองนะสีทองทุกคนสีทองนะคะตัวนี้เป็นแผ่นลายในปีนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบสองนะคะเป็นแผ่นในลายของปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งออกมาใหม่ ก็คือออกมาสักพักแล้วแหละนะเพราะตอนนี้ Dynamic เขามีแผ่นลายใหม่เข้ามาแล้วนะคะแต่ว่าบิมเพิ่งได้มานะคะซึ่งนะคะก็ชอบแบบเรียบๆไม่ได้ชอบสีสันฉูดฉาดเท่าไหร่นะก็เลยเอาแบบ cool ๆเรียบๆหรูหราอะไรอย่างนี้อ่ะโอเคบิมจะใช้แผ่นนะคะตัวนี้นะคะใส่กับล้อนะคะตัวใหม่นะสี smoke นะคะพร้อมกับ truck นะคะ สามจุดศูนย์ Black River นั่นเองนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวขอแกะทีละอย่างดีกว่าทุกคนจะได้เห็นกันอย่างชัดๆนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแกะล้อกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนและแล้วเราก็แกะล้อออกมาแล้วนะคะโอ้ยสี cool แบบสีดูเย็นตามากทุกคนนี่คือสี smoke นะคะหรือว่าสีควันบุหรี่นะจะออกเทาๆดำๆนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะจะออกสีแบบเทาๆดำๆล่ะ อ่ะนี่นะคะเดี๋ยวให้กล้อง pan นะคะเป็นสีออกเทาๆดำๆนะคะ นี่สวยนะสีนี้มีความแบบเย็นตามากบิมพูดตรงๆว่าสีเนี้ย มีความเย็นตามากๆนะคะทรงล้อก็จะเป็นทรงเดียวกับตัวเดิมเลยค่ะตัวนี้นะคะตัว cruiser ตัวนี้ที่บิมก็เล่นอยู่นะคะแต่แค่อยากเปลี่ยนสีนะคะมาเป็นสี smoke สีใหม่ล่าสุดเลยนะคะตัวนี้นะคะ อ่ะเราไปดูวงตรงกลางกันนิดหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะวงล้อของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับล้อเซิร์ฟสเก็ตนะคะจะมีความเป็นทรงแบบทรงโบนะคะทรง cruiser นั่นเองนะคะอ่าลูกปืนของเขาเนี่ยทำมาดีมากทุกคนไม่มีกระเด้งกระดุดกระแดกนะคะใส่แล้วแน่นเล่นแล้วดีเล่นแล้ว feel ดีนะคะสำหรับล้อ Dynamic นะคะข้างๆก็กว้างเหมือนกันนะดูทรงใหญ่ดูทรงกว้างนะคะทุกคน บอกได้เลยว่ากว้างอย่างเงี้ย นุ่มแน่นอนบิมว่านุ่มแน่นอนนะคะอ่ะโอเคนะคะล้อไปแล้วนะคะต่อไปเป็นแผ่นค่ะเป็นแผ่นที่มันจะเปลี่ยนนะคะในรอบ สองปีเลยทุกคน ก็แอบตื่นเต้นนะ อ่าแผ่นนะฮะ ปึ๊บ นี่นะคะเขาก็จะให้ grip tape มาด้วยนะคะถ้าเราซื้อแผ่นนะ อ่า grip tape ก็เป็นของ Dynamic นั่นเองนะคะนี่ก็ grip tape ก็จะเป็นของ Dynamic ค่ะกล่องสีเขียวๆนะทุกคนถ้าใครซื้อเคยซื้อไปก็น่าจะเคยเห็นแต่ว่าถ้าเกิดใครเคยดูใน Instagram บีมหรือว่าใน Instagram ของ Slack Shop หรือว่าในแฟนเพจ Slack Shop ก็คงจะเคยเห็นนะคะ grip tape ของ Dynamic มาแล้วนะคะอ่ะโอเคทุกคนเรามาดูแผ่นกันนะคะตัวนี้นะเป็นแผ่นไซส์สามสิบสี่นะคะมิลลิเมตรนะคะทรงนะคะเราให้ดูก่อนนะคะของ Dynamic ของเขาเนี่ยจะมีความไม่ยาวมากนะคะจะมีแบบความสั้นๆนะคะทรงเขาจะกึ่งกึ่ง low กึ่งกึ่งคลาสสิกนะคะไม่สูงมากๆนะคะตรงกลางของเขาเนี่ยอย่างตรงเลยทุกคนแฟลตมากหรือตรงมากๆนะคะอ่ะความยาวของเขานะคะจะอยู่ที่เก้าสิบสี่มิลลิเมตรค่ะ อ่าแต่ความกว้างตัวนี้อยู่ที่สามสิบสี่มิลลิเมตรนะคะเป็นสีทองรุ่น Process นะฮะอ่าตัวนี้เขาก็จะมีข้อความเขียนด้วยนะทุกคนอ่าเป็นสีทองนะคะอ่ะโอเคแผ่นสีทอง truck สีเงิน ส่วนล้อ สี smoke ค่ะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปประกอบกันก่อนนะคะว่าหน้าตานะคะ setup ใหม่ของ Dream เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะฮะ Stay จะได้นะคะเนี่ยทุกคนบีมก็ประกอบนะ setup ใหม่ของบีมเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงคะทุกคนโว้ มีความหรู เรียบนะคะมีความชิคๆนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าเอากลับหัวเฉยนะคะซึ่งสำหรับบีมนะบีมมองว่าดีอ่ะมีความเรียบๆมีความไม่ฉูดฉาดเพราะบีมเป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่ได้ชอบสีฉูดฉาดนะอ่ะเดี๋ยวมาดูล้อนะคะนี่นะคะล้อสี smoke อุ้ยเข้ากันดีมากกับแผ่นกับ truck นะคะ ดูดีเลยทุกคนบีมยังบีมชอบมากบีมมองว่าทุกคนจะชอบเหมือนบีมนะเอาจริงๆสีนี้คือเลิศนะคะบวกกับแผ่นบวกกับ truck แล้วเนี่ย เข้ากันมากเลยนะนี่เป็นครั้งแรกนะที่บีมเอาแผ่น Dynamic นะคะมาใส่กับ Truck Black River นะพร้อมกับล้อของ Dynamic นะคะ ว้าวเฟี้ยวว่ะนะฮะแต่ความตื่นเต้นของบีมอยู่ที่ตอนไหนฮะตอนที่กำลังจะเล่นเนี่ยแหละนะฮะเดี๋ยวเราจะลองมา test กระโดดดูซิว่าเป็นอย่างไรนะฮะ โอ้โห โอ้โห ล้อมีความแบบ smooth มากทุกคน ล้อมีความ smooth มาก อ่ะเดี๋ยวเราลองมากระโดดดิ Oh my god Oh my goodness เฮ้ยทุกคนคือเราไม่เคย เล่นแผ่น Dynamic มาใส่ Truck Black River รู้สึกมีความตึบมากๆหนึบตึบ แน่น โอ้เปลว ทั้งหนึบทั้งตึบทั้งแน่น โอ้โห โอ้โห ยังจับจังหวะไม่ค่อยได้ทุกคนเพราะว่า ต้องบอกก่อนเลยว่า เหตุผลที่บิมยังจับจังหวะไม่ได้เลยเพราะอะไรบิมรู้ตัวเป็นเพราะว่าเวลาใส่กับ Truck Black River แล้วเนี่ยแผ่นเราอ่ะจะสูงขึ้นอ่าตอน Dynamic เนี่ยคือแผ่นเราจะเตี้ยใช่ไหมทุกคนพอมาใส่ Black River แล้วแผ่นเราสูงขึ้นจริงๆพอสูงขึ้นจังหวะการแป๊กจังหวะการ flip จังหวะการฮิวมันเปลี่ยนไปทุกคนมันเลยแบบ รู้สึกแปลกๆนะฮะ โอ้โห อือหือ อ่ะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว nollie nollie flip เออ switch flip ไป เออคือแผ่นมันสูงขึ้นทุกคนจังหวะแป๊กมันก็จะแบบไม่เหมือนเดิมนะต้องใช้ความคุ้นเคยสักแป๊บหนึ่งนะคะกับแผ่นใหม่แต่สำหรับบีมบีมมองว่า เลิศอะสำหรับบีมบีมก็ชอบนะ มีความแบบเออแน่นๆดีแล้วก็แผ่นก็สูงๆขึ้นด้วยนะคะก็นี่เลยฮะสำหรับล้อตัวใหม่นะคะคือต้องบอกว่าล้อตัวใหม่เนี้ยเรารู้สึกได้ว่ามันมีความนุ่มกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะคะมีความนุ่มกว่าตัวเดิมหน่อยหนึ่งนุ่มกว่าตัวเนี้ย เออหน่อยนึงนะคะเออแล้วรู้สึกว่าเวลาเล่นอะสีมัน smooth สีมันสวยมากทุกคนเวลาวิ่งแล้วสีมันดูดีมากนะคะมีความ clean นะคะมีความ cool ด้วยนะคะก็สำหรับนะคะตัวนะคะล้อของ Dynamic นะคะสี smoke ตัวนี้นะคะก็อยากแนะนำมากสวยลื่นนุ่ม clean สุดๆเลยนะคะสำหรับตัว Cruiser นะจริงๆแล้วอ่ะเขามีสีใสด้วยนะมีล้อสีใสมาด้วยนะคะอีกสีหนึ่งนะคะแล้วก็สี smoke นะคะรวมไปถึงนะคะสีขาวแล้วก็สีชมพูด้วยนะคะมาถึงนะคะสี่สีเลยทีเดียวนะคะของมีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Slack Shop นั่นเองนะคะก็สำหรับวันนี้นะการรีวิวล้อของบิมนะก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนบิมก็หวังว่าเพื่อนทุกคนนะคะจะชอบนะล้อตัวล้อตัวนี้เหมือนที่บิมชอบนั่นเองนะคะก็สำหรับวันนี้นะต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ thank you for watching ค่ะ